สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเกษตรเมืองช้างวันนี้ก็จะ มาแจ้งประกาศนะครับสำหรับลูกค้าที่สั่งหญ้าหวานอิสราเอลไว้นะครับตอนนี้ เราเริ่มที่จะตัดจำหน่ายแล้วนะครับผมสำหรับคนที่เคยโทรมาแจ้ง หรือว่าใครที่ต้องการท่อนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับตอนนี้เราเริ่มที่จะตัดจำหน่ายแล้วนะครับราคาท่อนละ1บาทสั่ง 1,000 ท่อนขึ้นไปส่งฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่มารับเองที่สวนเราก็จะแถมให้ 1,000 ท่อนแถมให้300 ท่อน นะครับสามารถมารับได้นะครับตอนนี้เราเริ่มเปิดขายแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้านรกจักรพรรดินะครับก็ขายเหมือนกันนะครับนรกจักรพรรดิคืออยากให้คนที่มารับเองนะเพราะว่าท่อนมันใหญ่ค่าส่งจะแพงนะครับ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ทยอยตัดแล้วนะครับผมนี่ครับตอนนี้ก็ได้ต้นละ 3-4 ท่อนแล้วนะครับผมก็ เริ่มส่งแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ 0910565672 นะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะพอกันทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าเราปลูกไปแล้วทั้งหมด 6 ไร่นะครับคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับกับ รอบก่อนที่ผมปลูกแค่ 3 ไร่ไม่พอต่อความต้องการ ของลูกค้าทำให้ผมหยุดส่งไปช่วงหนึ่งประมาณเกือบ 20 วัน นะครับแต่ตอนนี้คือเป็น 6 ไร่แล้วนะครับน่าจะเพียงพอนะครับ ใครสนใจอยากได้ก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เริ่มส่งแล้วจะรับเองก็ได้รับเองก็แถมให้นะครับ นี่ครับหญ้าสวยๆนะครับหรือท่านผู้ชมหรือใครสนใจก็ สามารถที่จะมาชมสวนได้ มาดูวิธีการปลูกได้นะครับ มาเลือกมาดูมาชมได้นะครับตอนนี้เป็นตอที่3แล้วนะครับที่เราจะตัดเป็นตอที่3เราปลูกเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับตอนนี้ครบ1ปี2เดือนแล้วนะครับ ตัดได้จากเข้า3รอบตัวนี้นะครับผม ดีกว่าทำนานะครับผมทำนาเราต้อง ไถนาทุกปีนะครับแต่ตอนนี้คือเราปลูกครั้งเดียวอยู่ได้เป็น 7-10 ปีนะครับ ตอนนี้คือผมจะปลูกเพื่อขายต้นพันธุ์ก่อนนะแต่ถ้าอนาคต เราจะมีปลูกเพื่อขายหญ้าสดด้วยนะครับแต่ ตอนนี้คือขอขายท่อนพันธุ์ก่อนนะครับใครที่ต้องการหญ้าสดก็ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเพิ่งตัดไปได้ ไม่นานนะครับ นี่ครับอย่าง ให้ดูตัวนี้นะครับอย่างหน้าฝนก็จะเจอปัญหาเรื่อง ใบไหม้นี่ครับท่านผู้ชมนี่ใบจะเป็นสีม่วงอย่างนี้นะครับ เป็นจุดๆใบไหม้ใบนี้นะครับท่านไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผมไม่ต้องไปใช้ยาไม่ต้องอะไร ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยปกตินั่นแหละนะครับเดี๋ยวใบที่แตกใหม่ก็จะหายเองนะครับก็จะหายเองนะครับส่วนใบที่เป็นก็จะแห้งไปนะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสบางคนโทรมาถามว่าหญ้ามันเป็นโรคนี้ต้องทำอะไรไหมนะครับตอบเลยว่าไม่ต้องครับ ก็จะหายเป็นปกติอย่างที่เห็นตัวนี้นะครับผม นี่ครับตอนนี้ปลูกไว้6ไร่นะครับ ก็สามารถมาเลือกมาชมได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนของเรานะครับเรา มีให้ท่านชมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียหญ้านรกจักรพรรดิสวนไผ่กิมซุงการเลี้ยงหมูการเลี้ยงวัว การปลูกไม้ป่าปลูกพืชผสมผสานยางนาเราก็มีขายนะครับสามารถที่จะมาเลือกมาชมได้นะครับที่นี่นะครับบ้านโชกใต้ตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ โอเควันนี้ก็จบเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับที่รับชมช่องเกษตรเมืองช้างอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้สวัสดีครับ